น้องทรายนะ นี่น้าเหมย อากี้ แล้วก็โมบานะครับ ไปไหนวะ ใส่ไปไหนมาวะ เออ ตามเด็กน้อยหมดเลยไป กำลังลงโคลนเสร็จนี่มันคึบจีเลย มันคันเนาะ นี่ เดี๋ยวมันตื่นนะ เดี๋ยวมันแตกตื่น เดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้ก่อนเนาะ ทรายนี่ก็อย่าไปกอดนะ ไป เฮ้ย ใส่คุณแม่ อยู่เป็นครอบครัวนี่สนุกอะ ดูดิ ตัวนั้นอยู่ตัวคนเดียวแล้วเว้ย ไม่อยู่กับเพื่อนกับฝูงเว้ย เป่า จะถูตัวแม่ก็เดินไปเลยเลย เดินไปละ เดินไปนู่นละ ไม่นอนหรอก ไม่นอนหรอก นี่ทรายนะ น้องชายเนาะ โอ้ย เรื่อยเลย อย่ามันเล่นกับน้องเลย ตั้งแต่น้าเก๊ลงมาที่นี่นิ่งขึ้นเยอะเลยนะ นิ่งมาก นี่ ทรายก็นิ่งนะ ไม่เหมือนเด็กอะ เริ่มจะโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว นี่ นี่ ยังไงคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อไปเนาะ บ๊ายบาย ไปแล้ว <laughs>